สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้าวันนี้มาทำกับข้าวกับยายนะคะ ATC Family จ้ะ ยายจะผัดไก่บ้านนะคะ อันนี้ไก่ค่ะ ไก่ครึ่งตัวนะคะ อันนี้เครื่องที่ยายตำเองนะคะ ตะไคร้ข่าค่ะ อันนี้ พริกซอยนะคะยายไม่เอาพริก อ่อนแล้วค่ะยายเอาพริกแห้งนะคะ ยายจะผัดใส่กระเพราค่ะ อันนี้ผงนัวชูรสนะคะ มีน้ำตาลด้วยจ้า อันนี้ซอสภูเขา ซอสฟ้าเขียวค่ะอันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาด้วยค่ะ อันนี้ซอสหอยค่ะยายใส่ซอสหอย แบบ กระปุกนะคะ ไม่ได้ใส่แบบขวดค่ะ อันนี้มันประหยัดต้นทุนนะคะ เปิดแก๊สก่อนค่ะ ยายจะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันไม่ค่อยใส่เยอะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ อันนี้เครื่องค่ะ พริกไม่ใส่เยอะนะคะมันเผ็ดจ้ะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะมันร้อนท้อง ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ ไก่ค่ะ ยายก็ใส่ไก่นะคะ อันนี้ชูรสนะคะ ยายก็ใส่ชูรสน้ำตาล ใส่พร้อมกันเลยนะคะ หอมค่ะ เติมน้ำน้อยหนึ่งจ้า เติมน้ำด้วยจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ใส่พอดีก่อน ใส่พอดีก่อนนะ ดู รสมันพอดีไหมถ้าพอดีเราก็ ไม่ต้องใส่อีกจ้ะอันนี้ใส่ที่หลังนะคะ ซอสภูเขาทองใส่ที่หลัง อันนี้ไก่นะคะไก่บ้าน ไก่บ้านมีกระดูกด้วยนะคะ ยายก็สับทั้งกระดูกเลยค่ะ อันนี้ไก่บ้านครึ่งตัวค่ะ ครึ่งตัวนะคะยายก็ใส่หมดเลย เติมน้ำนะคะ เติมน้ำก่อน ยายก็คนๆให้มันเครื่องมันเข้ากันก่อนกับเนื้อนะคะ ใบกะเพราใส่ที่หลังจ้ะ หอมนะคะ ครึ่งกระทะเลยค่ะ ไก่ครึ่งตัวไก่บ้านนะคะ ยายก็สับใส่ ทั้งกระดูกเลย ยายปิดฝาก่อนค่ะ ปิดฝาให้เนื้อสุกก่อนแล้วค่อยใส่ ใบกะเพราที่หลังนะคะ น้ำปลายายก็ยังไม่ใส่ เดี๋ยวยาย ค่อยชิมรสดูก่อน ถ้าใส่กลัวมันเค็ม ยายก็ไม่ใส่พริกเยอะ กินพริกไม่ได้เลยนะคะ ถ้ากินเผ็ดแล้วปวดท้องเลย ยายไม่กินรสจัดนะคะ กินพอดีพอดีจ้ะ อันนี้หอมซอยยายก็ใส่ด้วยนะคะ ใส่หอมก่อนจ้ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบจ้ะ เพื่อนๆบางคนเขาก็ใส่พริกเยอะนะคะ เขาซอยพริกใส่ แต่ยายไม่ใส่เยอะ ยายก็ตำเครื่องใส่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้กระเทียมแต่ข่ายังไม่ใส่นะ ข่าไม่ใส่นะคะ รอสักพักก่อนนะคะ ปิดฝา ยายก็สดน้ำ สดน้ำก่อนว่าพอดีไหม นี่ยายไม่ใส่พริกเยอะนะ ยังเผ็ด เผ็ดเผ็ดเลย เผ็ดเครื่องแกง ใส่เครื่องแกงด้วยนะคะ เติมน้ำปลาก่อนจ้า ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันเค็มแก้ยากจ้ะ เดี๋ยวให้มันสุกก่อน เสียดายเนาะ น้ำล้างครกนี่ อาหารเสริมนะคะ นี่เสียดาย ยายก็เทลงไปนะคะ น้ำในครกที่เราตำเครื่องนะคะ เราก็ใส่ลงไป เสียดาย ถ้าเทออกเสียดายนะคะ ยายก็ไม่คุยมากค่ะ เดี๋ยวรอสักพักก่อนนะคะ ให้ไก่มันสุกก่อน ให้ไก่สุกก่อนแล้วค่อยใส่ กระเพราลงไปนะคะ อันนี้ซอสหอย ซอสหอยก็ใส่ที่หลังค่ะ เทใส่ถ้วยก่อน ซอสหอยก็จะหมดแล้วนี่ พอได้ใส่ไหมนี่ โอ้มีอยู่ ใส่ขนาดพอดีพอดีก็พอแล้ว เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอสภูเขาทองแล้วนะคะ แต่ส่วนมากยายก็ใส่เยอะนะ ซอสหอย แต่พอดีมันหมดก่อน ได้แค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เครื่องปรุงมันเยอะแล้วนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ยายให้ชมนะคะ ครึ่งกระทะเลยค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวยายก็จะใส่กระเพราลงไปมันหอมมากค่ะ ไก่บ้านก็มีกระดูกเนาะ ถ้าเราซื้อไก่ตลาด มันมีแต่เนื้อแล้วแต่เราชอบ อันนี้ไก่บ้านแต่มันอร่อยกว่า ไก่ตลาด ไก่พันธุ์ไม่ค่อยอร่อยนะ ก็ดีนะคะ เรามีไก่ตัวเองแล้วก็ทำได้ ทุกอย่างเราต้มก็ได้ผัดก็ได้ค่ะ ที่ยายเคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ยายทำได้ทุกอย่างจ้ะแต่วันนี้ยายผัดนะคะ ผัดใส่กะเพรา รสชาติพอดีเลยยายชิมแล้วนะคะอร่อยมาก ใส่ซอสหอยก่อนค่ะอันนี้ซอสหอยนะคะ แต่ซอสหอยในแกมลอนยังมีอยู่นะยายก็เอาน้ำเทลงไปเนาะเสียดายซอสน่ะ ยายก็เอามาเทอีกนะคะ มันอยู่ในกระปุกเสียดายถ้าเราเอากระปุกไปทิ้งมันจะทิ้งเปล่าเลย หมดแล้ว กระปุกนี้หมดแล้ว น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆของยายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามเยอะๆยายก็มีกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไป ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ อันนี้ใส่กระเพรานะคะ กระเพราก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ กระเพราเยอะมากเลย ตะกร้านี้ใส่กระเพราเต็มเลยนะคะ มีแต่เครื่องสมุนไพรทั้งหมดเลย ตำตะไคร้ใส่แล้วก็ กระเพราเยอะเป็นสมุนไพรนะคะ ดีมากนะคะช่วงนี้ช่วงโควิดเราก็กินพวกสมุนไพรเยอะๆ กินง่ายๆทำเองนะคะ ปิดฝาสักพักก่อนเดี๋ยวจะตักให้เพื่อนๆ ได้ชมค่ะ อันนี้เครื่องปรุงก็เสร็จแล้วก็ยกไว้ ยายก็ตัก ฝากเพื่อนๆ ทุกคนทุกกำลังใจนะคะ สุกแล้วค่ะ ยายปิดแก๊สเลยค่ะ น่าทานมากค่ะ อร่อยนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาทานกับยายด้วยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตักแล้วค่ะ ตักใส่จาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยายนะคะ อันนี้ของฝากนะคะ ตักใส่จานยายฝากเพื่อนๆของยายทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เคยติดตามกันมาตลอดนะคะ อันนี้ฝาก เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ยายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ